กราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราทุ่มเงินนะครับ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับในการประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกนะครับผม ถ้าคุณมีเหรียญใน ลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้นะครับคุณก็สามารถขายผมได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาประเมินเนี่ยอาจจะเกินหน้าเหรียญไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่ถูกผลิต จำนวนไม่น้อยเลยนะครับในการผลิตเนี่ย แต่ก็เปิดโอกาสนะครับให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้ ทำการซื้อขายกับทางช่องนั่นเองสำหรับเหรียญนี้ ถ้าทุกคนมีนะครับ ถ้าทุกคนมี อยากให้ทุกคนทุกท่านนะครับติดตามดูคลิปของเรานะครับให้จบนะครับ จะได้ทราบนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ เราประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีในส่วนของลักษณะนะครับหัว หัวกลับนะครับเป็นหัวตรงแบบนี้นะครับสามารถขายได้ สามารถขายได้สภาพแบบนี้นะครับสามารถขายได้ นะครับขออย่างเดียวนะครับให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยสังเกตที่ขอบเฟืองนะครับ ขอบเฟืองจะต้องไม่บิ่นนะครับ จะต้องไม่บิ่น แล้วก็ไม่ล้มนะครับไม่ล้มก็คือแบบเป็นขอบเรียงตัวกันสวยแบบเนี้ยใช้ได้เลย นะครับใช้ได้เลย แล้วราคาที่ผมจะประกาศรับซื้อเนี่ย จำนวนเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ ทุกคนทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับเจ็ดบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับ คุณมีร้อยเหรียญคุณก็ได้ไปแล้วนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ จากปกติเนี่ย ซื้อของได้แค่ห้าร้อยเองนะครับ ซื้อของได้แค่ห้าร้อยเอง แต่เอามาขายเนี่ยได้เจ็ดร้อยเลยนะครับ ใครไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมประกาศรับซื้อนะครับสำหรับคนที่อยากขายเท่านั้นนะครับ คนที่อยากขายเท่านั้นนะครับที่จะสามารถขายได้ นะครับส่วนคนที่ไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับจะเก็บไว้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ยิ่งมาแบบเป็นถุงก็ยิ่งดีเลยนะครับยิ่งมีราคาไปใหญ่เลย นะครับแต่ถ้ามีเป็นเป็นเหรียญเดียวอย่างเงี้ย ก็ยังเก็บเก็บไว้อยู่เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีสักสิบ ยี่สิบสามสิบเหรียญสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญเนี่ยสะสมไว้เยอะๆนะครับขายผมได้นะครับไปเจอตังทอนมานะครับ เก็บไว้ได้เก็บไว้ขายได้ นะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ย กาญจนาภิเษกเนี่ยจะให้รับซื้อแพงมันก็ยากหน่อยนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยหลักล้านนะครับเหรียญนี้หลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้าน นะครับ เราก็ต้องไปดูในส่วนของการผลิตอีกทีนึงนะว่าเขามีการผลิตที่แน่นอนเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ แต่เป็นว่านะครับผมรับซื้อให้ทุกเหรียญทุกสภาพเนี่ยขอแค่ขอบเฟือง เนี่ยขอบเฟืองไม่บินเนี่ยเห็นไหมขอบเฟืองไม่บิน ก็ขายผมได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ